Library Ready Reading.
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือนะคะ เรื่อง ห้าสิบ อมตะนิทานอีสปสอนใจเด็กยุคใหม่ค่ะ หนังสือเล่มนี้จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ เอ็ม ไอ เอส ค่ะ เป็นหนังสือที่รวบรวม ห้าสิบ อมตะนิทานอีสปแสนสนุก เช่น เรื่องหงส์กับกา ลากับชายยากจน สุนัขกับหัวขโมย ซึ่งมีเรื่องที่อ่านง่าย อ่านสนุก พร้อมทั้งมีแง่คิดคติสอนใจ มีภาพประกอบสีสันสวยงาม และที่สำคัญสามารถใช้ร่วมกับปากกา เอ็ม ไอ เอส Talking Pen หรือปากกาพูดได้ค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับใช้ประกอบในการเล่านิทานให้เด็กๆฟังค่ะ หากสนใจหนังสือเล่มนี้ก็มีให้บริการที่ชั้น สาม มุมหนังสือเด็กและเยาวชนค่ะ หรือหากไม่สะดวกเข้ามาค้นหาหนังสือด้วยตนเอง ก็สามารถใช้บริการจองหนังสือออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
Library Ready Reading.